กูบอกเลยกูไม่ปล่อยมึงไปไหนแน่เอาจนมึงนอนอ่ะ เอาจนมึงนอนตรงนี้แหละ บอกเลย เฮ้ย ไปไม่เอา Whisper นะ อยากใช้ดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตของฉันไม่มืดมน ไหนสิ โอ้ เสื้อมันเปื้อนเลือดกันเลยเว้ย มิฉะนั้นแล้ว อ่าเอาให้มันดำนิดหน่อย เมื่อกี้เสียดายฮะไม่ได้ค่อยได้วางแถบเท่าไหร่ ไป <laughs> โอ้โห ดีนะไม่เอาของดีมา โอ้ชิบหายไม่เอา Whisper มาด้วย โคตรบ้าเลยเหี้ยเอ้ยทีเดียวเอา Whisper มาแล้วได้ map ใหม่กูจะบ้าตาย What the fuck กูเกลียดด่านนี้ กูโคตรเกลียดเลยกูยอมแพ้ได้ไหมดิปาดคอตัวเองตายได้ไหมตรงนี้ กูปาดคอได้ไหม กูไม่มี Whisper สายตาล้วนๆครับตอนนี้ มีใครมีดวงตาขายเอามาเพิ่มพี่สักแปดอันดิ ชิบหายแล้วตาเดียวกูจะพอไหมเนี่ย เออสองตากูจะพอไหมเนี่ย โอ้บ่เห็นเด้อบอกไปก่อนเด้อนี่ วางมั่วแล้วฮะไล่วางกับดักอย่างเดียวฮะ โคตรโอ้ยกูละท้อใจ Whisper กูก็ไม่เมีย มองฟังดีๆหนึ่งเอ้ย อ้าวข้างหน้าข้างหน้ามี ข้างหน้ามีอีกาบินมึงไปไหนแล้ว อ้า กูบอกเลยกูไม่ปล่อยมึงไปไหนแน่เอาจนมึงนอนอ่ะ เอาจนมึงนอนตรงนี้แหละ บอกเลย เฮ้ย อีกาบินเมื่อกี้รู้เรื่องเลย เอ้า ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องปักลาไม่ต้องห้อง ไป กับดักกูอยู่ไหน ใครมาช่วยเปล่า มีเสียงวิ่งฮะมีเสียงวิ่งฮะมีเสียงวิ่งฮะ น่าจะมาทางด้านหลังนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาออกเลยจ้า แล้วมันเสียเปอร์เซ็นต์อะไรกันนั่นหมูมันมือหันที่ไหน ฮะเห็นแป๊บแป๊บ แป๊บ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  เป็นฆาตกรที่รู้สึกเป็นตุ๊ดมากอ่า ไม่หยังไม่เห็นหยังไม่เห็นหยังอยู่พี่ เจ๊สำลีมึงมานี่เลยมาเจ๊สำลีแปะหัวมานี่โอ้ตัวนี้แม่งที่จูโคตรเยอะ อาจารย์ใครใครใครจะหลง เอ้าอะไร <laughs> มานี่เจ๊ แม่ก็ออกไปเลย เออเออโอ้เปิดกล่องต่อหน้าต่อตาตัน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 แตน ฮุกดูใสโอ้คือซ้ำมาอยู่ไก่กูแท้หอดปะเนาะหอดปะเนาะบ่มีไม่ได้เอาแท็บมาด้วยฮะ นี่มีแท็บสักอันให้ค่าไหม ว้าย พอมีบ้างแต่อยู่ไกล ไปช่วยกันเร็วไป ไม่ไปอีกเหรอไม่ไปอีกเหรอฮะไม่มาอีกใช่ไหม ร้อยหลังตีร้อยหลังตี อะไรอะไรอะไรเอออะไรอะไร อะเอาเจเอาเจสำลีแปะหัว เจสำลีแปะหัวไม่ได้เจ ตอนนี้มีไม้ผมรู้ผมไม่ไปหรอก ฮัลโหลเจ <laughs> เบสเมนต์นี้ปะวะหรือว่าบ้านลูกเต๋า จำไม่ได้ ไม่ได้อยู่นี่วะ ไปไป เจ๊ สิทธิพิเศษเลยเจ๊ อ่านะไป อยู่ที่สูงสวยงาม ตามท้องเรื่อง วางแถบสิคะ แมนนี่ขอคนเดียวก็ดีใจแล้วฮะบอกตรงข้างหลังอะไรอะไร อะไรล่ะนั่นน่ะ ไม่ดูนกดูกาดูอะไรเหี่ยวอะไรเลย วิชัย วิชัยบุรี ปล่อยฮะมีคนมาช่วยแล้ว ลงทางไหนคะลงทางนี้เหรอเอาเจ๊ลงไม่ดงไม่ดูกันเลยเอาบังลายกันบังลายกันเอง นั่นแหละนะ แถวนี้แหละ ฮัลโหล <laughs> ไม่มีใครมาช่วยนายเลยเหรอเจ๊สำลีแปรหัว ปล่อยฮะ ไม่เสียบไม่เสียบ มาวิชัยไม่ใส่ แต่ว่าเบบเน้นอยู่บ้านลูกเต๋าอะ ให้ฆ่าแล้วกันนะจะได้ที่เหลือก็จะได้ไล่ฮะ ไล่เท่าที่มีนั่นแหละ ไปไปเสียเวลา ฆ่าเลยจบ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  ให้มันจบจบกันไปเรื่องราวระหว่างเรา ไป ไปเช็คด่านฟ้าดูสิ บนเรือมีหรือเปล่า ผมไม่มี Whisper ไงต้องใช้สายตาดูอย่างเดียวเลย โอ้มันทีมเดียวกันได้นี่ เอ ทู เอ วัน เนี่ย มาเป็นชื่อหุ่นเลยอ้าวกูไล่แล้วกูบอกไปก่อน ไหนวะ ไหนวะ เอาอะไรวะ เพิ่งมาถึงตะเกียไปไหนแล้ว เฮ้ย what แล้วแท็บกูวางทื่อๆตรงนั้นคืออะไรอะ ไม่เกียร์แท็บกูเลยนะมึงนะมาปั่นเจนตรงนี้เนี่ย น่าไปแท็บน่าไปเจนนู้นฮะ แล้วแท็บแล้วเจนอยู่บนนั้นบนเรือฮะกับฝั่งนี้สองอัน นั่นมันน่าจะปั่นที่เรือนะผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียง เสียงเพิ่งปั่นไปนี่ ที่ไหนวะ ไปไปบนเรือดูฮะ มีโนวันขอสักคนหนึ่งก่อนจาก ไม่มีเสียงอะ แต่ไม่ใช่ อ่าเอาแล้วมึงพลาดเลยเด้อบัดเดี๋ยว ทำไมไม่เหยียบไม่เหยียบเจนกูหน่อยวะเอ้ยไม่เหยียบแท็บกูหน่อยวะ นั่นแหละ ปลดโอ้ปลดแท็บกู แต่มี perk วิ่งมาแล้วเสื้อขาวกูเห็น เห็นเว้ย เสื้อมึงเด่นเสื้อมึงเด่น อ่าปลดแท็บกูอีกโอ้มี perk มอง มี perk มองกับดักอ๋อเหรอ ไป เอาเอาวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติด ไป ทำไม ดื้อ กูว่าแล้วไงมันนิ่งๆมันนิ่งๆ ไม่เป็นไรฮะ เออเออเอาว่าเห็นคักๆกูเด้อว่ะ สองตา อ้ายยังไม่โดนไม่โดนไม่โดนกลับมาเจอจ้าเลยแถวนี้ฮะ จะมาเจอจ้าอะไร จะมาเจอจ้าเลยตรงนี้ มาไลเซเบอร์เลยแถวนี้เฮ้ย โอ้ฮุกอยู่นี่ฮุกอยู่นี่ เอาไกลๆก่อนแล้วกันนะไอคนนี้จะได้ใกล้ๆได้ ไป ไป สวัสดีอาร์มครับผมสวัสดีมิแชมป์ฮะ ไป เจสำลี เจสำลีมานี่ เดี๋ยวผมขอหาแถบก่อนได้ปะ เออไปเลยก็ได้มาเจมา เจมาเจมา เจมาทีมหลังปะบอกผมหน่อยทีมโชว์ก็ได้เจ มีมันมีอาจ้านิ่งขนาดนี้มึงมี นั่นไงล่ะผมวางพลาด ตบไม้โอเคมันวางแผนไปแล้วมันจะตบไม้ผม ปล่อยไปฮะปล่อยไป อย่างเดียว โอเค ไม่น่าไปช่วยหรอกฮะคิดว่า แอบจ้ะ มา เจ๊หาหลุมเบ้า เรามีเปิร์กมองกับดักฮะ จะหาหลุมแล้ว เฮ้ย หากที่เมื่อเราชมสามารถร่วมคุยโซเลกันได้ที่แชทเลยเด้อพี่น้อง หากมักถึงใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ เจ๊สำลีเมียจ๋า เมียจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ หาหลุมใช่ไหมจ๊ะ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะจ๊ะเมียจ๋า เมียจ๋าหาหลุม เอาละใครจะเจอก่อนกัน หึ ทางไหนนะเสียงนี้มันร้องจากทางไหนทางเรือปะ บางครั้งอยู่หน้าประตูอะ วางไว้ไม่มีอะไรทำ โอเค เจสำลี เมียจ๋า มาม่าอยู่ไหนนะ เจอประตูหรือยัง เจอทางลับหรือยัง ผมก็ไม่เคยเจอทางลับของแมปนี้สักทีนะมันอยู่ตรงไหน เอาละใครจะเจอก่อนกัน นี่ผมเจอก่อนอีหนู อีหนู วางกับดักแปดสิบชั้น ได้เวลาเริ่มฮะ วางกับดักแปดสิบชั้น เราจะไปปั่นเจนนะ อ้าวมีรอยวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้า แต่ว่าตะกี้เขาขาว มาไล่กันอีเจ๊ ทำไมมึงแหลกกับเจ๊ทำไมมึงแหลกกับเจ๊ ฮะ ไอ้เจ๊ไปไหน เจ๊ไปไหนวิ่งไปไหนตบไม้หมดเจ๊เออแหละตบให้เกลี้ยงตบให้เกลี้ยงนั่นแหละเจ๊ เฮ้ย ฮุกอยู่ไหนวะ โอ้ไกลจังเลย อ๋อนี่มีนี่มี มามะ นี่ดีได้เจอของเจอก่อน ไป เจ๊สำลีเมียจ๋าไป นั่นละเมียจ๋าไปเลย <laughs> เกินคาดแฮะ สวัสดี บี บี แซด ที วี ครับผม สมิก Channel สวัสดีครับ It's Mick Channel สวัสดีครับสวัสดีเอกเอครับผม ใครที่เพิ่งมารับชมสบายรับคุยโซเลยก็ได้ที่แชทนะฮะ